คลิปนี้นะครับ ฝากถึงสวและก็คนที่บอกว่านะครับประชาชนเนี่ยนะครับไปกดดันสวทำไมถึงประชาชนไปกดดันสวทำไมถึงออกมากดดันสวต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้สำหรับผมนะครับสำหรับผมเนี่ยที่ผมทำคลิปออกมาหลายๆคลิปเกี่ยวกับสวผมบอกเลยนะครับว่าผมยืนยันนะครับว่าผมไม่ได้กดดันอะไรสวเลยครับสวจะเลือกโหวตคุณพิธาหรือไม่โหวต ผมไม่เคยซีเรียสเลยและผมก็ไม่เคยกดดันด้วยและผมก็คิดว่าประชาชนหลายๆคนก็ไม่ได้คิดจะกดดันอะไรสวเลยนะครับเพราะบอกแล้วนะครับว่าสวจะตัดสินใจยังไงก็แล้วแต่ผลพวงของการตัดสินใจนั้นประชาชนจะเป็นคนตัดสินใจเองอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้สวทุกคนมีสิทธิ์ที่จะโหวตเลือกอะไรก็ได้โหวตเลือกใครเป็นนายกก็ได้โหวตเลือกคุณพิธาก็ได้หรือไม่โหวตก็ได้แต่ทุกการตัดสินใจของสวประชาชนก็จะมีการตัดสินใจของประชาชนเองเหมือนกันนี่คือจุดยืนประชาชนนะครับและนี่คือจุดยืนของผมเองเพราะฉะนั้นสำหรับผมนะครับบอกได้เลยว่าการที่ผมทำคลิปออกมาเนี่ยนะครับแล้วก็ผมนะครับทำคลิปมาทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของสวเนี่ยนะครับผมไม่ได้กดดันสวย้ำนะครับผมไม่เคยกดดันสวและหลายๆคนนะครับก็มีบอกว่าเอ๊ะเนี่ยถ้าเกิดไปทำคลิปนะครับด่าสวแบบนี้นะครับไปว่าสวแบบนี้ไปกลด่าสวแบบนี้แล้วเขาจะโหวตเลือกให้กับคุณพิธาเหรอผมก็ต้องบอกก่อนนะครับสำหรับผมนะครับผมไม่แน่ใจประชาชนคนไหนเป็นแบบไหนผมไม่รู้แต่สำหรับผมเนี่ยในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับผมมีความรู้สึกว่าสวเหล่านี้ไร้ค่าไร้ประโยชน์และไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะฉะนั้นสวเหล่านี้นะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับไม่สมควรที่จะเป็นสวจะแม้กระทั่งว่าวันนี้เขาจะมาโหวตให้คุณกลับเปลี่ยนใจกลับมาโหวตให้คุณพิธาเขาก็ไม่สมควรที่จะเป็นสวเพราะเขาไม่มีวุฒิภาวะมากพอในการเป็นสวเพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาถ้าเกิดเป็นสวที่ดีและมีวุฒิภาวะเขาคงไม่ออกมาแบบนั้นการกระทำแบบนั้นแหละครับที่ทำให้ผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งต้องออกมาสะท้อนกลับไปหาเขาเหมือนกันว่าสิ่งที่พวกเขาทำไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่พวกเขาทำประชาชนไม่ได้นิยมชมชอบและประชาชนรู้สึกยังไงกับเขาเพราะฉะนั้นวันนี้บอกได้เลยครับว่านะครับผมก็เชื่อว่านะครับสวเหล่านั้นยังไงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสวเหล่านั้นก็ไม่มีทางโหวตให้กับคุณพิธาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องมาญาติดีกันถึงแม้กระทั่งบอกได้เลยครับว่าเขาจะบอกว่า เขาจะโหวตให้คุณพิธาต่อไปนี้เขาจะโหวตให้คุณพิธาแต่การกระทำที่ผ่านมามันก็ส่งผลมันลบล้างกันไม่ได้มันลบล้างกันไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมออกมาพูดในความรู้สึกของประชาชนคนหนึ่งที่ผมมีความรู้สึกกับสวกลุ่มนี้ย้ำนะครับว่าสวทั้งสองร้อยห้าสิบคน สองร้อยห้าสิบ คนเนี่ยนะครับมีสวที่มีวุฒิภาวะนะครับมีคุณวุฒิมีวัยวุฒินะครับแล้วก็มีความรู้ความสามารถเยอะแยะมากมายแต่เพียงแค่มีนะครับสวกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มหนึ่งเท่านั้นและสวบางคนด้วยนะครับที่สำหรับผมในฐานะประชาชนมีความรู้สึกว่าสวกลุ่มเนี้ยไร้ค่าไร้ประโยชน์และไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับประชาชนอย่างผมสำหรับประชาชนอย่างผมสวพวกนี้ไร้ค่าและไร้ประโยชน์แล้วก็เงินเดือนนะครับที่จ่ายให้กับสวพวกนี้ผมมีความรู้สึกว่านะครับเงินเดือนที่จ่ายให้ไปนะครับมันไม่ได้คุ้มค่ากับที่ต้องเสียลงไปเลยนะครับเอาเงินเดือนที่จ่ายให้สวพวกนี้นะครับย้ำนะครับว่าเอาเงินเดือนที่จ่ายให้สวพวกนี้บางคนนะครับไปเลี้ยงสุนัขจรจัดเนี่ยมันยังมีประโยชน์มากกว่าและสวบางคนเหล่านี้นะครับมีค่าน้อยกว่าสุนัขขี้เรื้อนหนึ่งตัวซะอีกสวเหล่านี้นะครับสวพวกนี้นะครับย้ำนะครับว่าบางคนเนี่ยนะครับมีค่าน้อยฝักเศษขยะนะครับเสียอีก เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้ การที่ผมออกมาพูดและออกมา อัดนะครับออกมาฉะนะครับแล้วออกมาพูดแบบนี้เพราะว่าผมก็ต้องการนะครับสะท้อนกลับไปที่ตัวสวเหมือนกันว่าวันนี้สิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณออกมาพูดอย่าคิดว่าคุณจะใหญ่กว่าประชาชนอย่าคิดว่าประชาชนไม่กล้าตอบโต้คุณอย่าคิดว่าประชาชนไม่กล้าที่จะชนกับคุณอย่าคิดว่าประชาชนไม่กล้าที่จะพูดอะไรอย่าคุณอย่าคิดว่าตัวคุณใหญ่โตมโหฬารวันนี้นะครับผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งความรู้สึกที่ผมมีกับคุณในเมื่อคุณนะครับออกมาให้สัมภาษณ์คุณออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวช่องนั้นทั้งนี้ผมก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ของคุณนะครับ ว่าคุณเป็นยังไงเพราะวันนี้นะครับคุณต้องสำเนียกเอาไว้อย่างนะครับว่าคุณยังกินเงินเดือนจากภาษีของประชาชนเพราะฉะนั้นถ้าคุณยังกินเงินเดือนจากภาษีประชาชนผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งก็สามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ในสิ่งที่คุณทำได้ ในสิ่งที่คุณกระทำได้เพราะความรู้สึกของผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งสามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์พวกคุณได้อย่างเต็มที่ และผมก็ยืนยันว่าการกระทำของพวกคุณบางกลุ่มย้ำนะครับบางคนบางกลุ่มเนี่ยนะครับเป็นการกระทำที่ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีไม่มีค่า เป็นการกระทำที่ทำให้ประชาชนอย่างผมรู้สึกว่า คุณเป็นพวกขัดขวางระบอบประชาธิปไตยของประชาชน คุณกำลังเป็นคนที่รับใช้ระบบเผด็จการ คุณเป็นคนที่รับใช้ระบบรัฐประหาร คุณสนับสนุนนะครับพวกปฏิวัติ เพราะพวกคุณเองนะครับเป็นพวกปฏิวัติหรือเปล่าเป็นพวกเผด็จการหรือเปล่า เป็นพวกนะครับทำรัฐชอบทำรัฐประหารหรือเปล่าทำให้ประเทศชาติเดินหน้าไม่ได้ทำให้ประเทศชาติไปต่อไม่ได้หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่ประชาชนอย่างผมสงสัยเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับการที่คุณออกมาพูดออกมาแย้งและออกมานะครับบอกแบบนี้แล้วจะให้ผมนั่งอยู่เฉยๆนะครับโดยที่ให้ฟังคุณไม่ใช่ครับวันนี้ประชาชนนะครับไม่จำเป็นนะครับจะต้องฟังไม่ว่าจะเป็นข้าราชการสวสสหรือใครก็แล้วแต่ที่กินเงินเดือนจากภาษีของประชาชนแล้วทำไม่ถูกไม่ต้องหรือทำทุจริตนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าประชาชนมีความรู้สึกว่าไม่ชอบประชาชนก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ได้หมดยุคแล้วที่ประชาชนจะต้องนะครับฟังพวกคุณอย่างเดียว เพราะณวันนี้ประชาชนไม่จำเป็นจะต้องฟังพวกคุณถ้าพวกคุณทำไม่ถูกต้อง สิ่งไหนที่พวกคุณทำดีนะครับสิ่งไหนที่ทำดีประชาชนก็สนับสนุนและสรรเสริญอยากให้คุณทำต่อไปแต่สิ่งไหนที่ประชาชนรู้สึกว่ามันไม่โอเครู้สึกว่ามันไม่ใช่รู้สึกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี้ย มันไม่ได้เป็นตามนั้นและสิ่งนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ประชาชนอย่างผมสะท้อนออกมานะครับให้กับสวพวกนี้ได้ยินได้ฟังจำไว้นะครับว่าการออกมาของประชาชนหรือการออกมาของผมไม่ได้เป็นการกดดันสว ไม่ได้เป็นการกดดันสดแต่เป็นการแสดงจุดยืนในฐานะประชาชนแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเท่านั้น เป็นการแสดงจุดยืนของประชาชนว่าประชาชนอย่างผมหรือประชาชนหลายๆคนเขามีจุดยืนอะไรเขามีจุดยืนยังไงไม่ใช่วันนี้จะต้องมาฟังพวกคุณอย่างเดียวเพราะสิ่งที่พวกคุณทำมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง เพราะวันนี้ถ้าคุณรู้จักหน้าที่ของตัวเองย้ำนะครับว่าสวบางคนและสวบางกลุ่มเท่านั้นที่ไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเอง นะครับฝักใฝ่นะครับเผด็จการนะครับกำลังขัดฝางประชาธิปไตยของประชาชน นะครับและถามว่าวันนี้คุณคุณมีหน้าที่อะไรครับไปตัดสินนะครับว่า คนไหนเหมาะสมคนไหนไม่เหมาะสมคนไหนใช่หรือคนไหนไม่ใช่คุณมีสิทธิ์มาวิพากษ์วิจารณ์คุณมีสิทธิ์จะมาพูดหรือครับวันนี้คุณเป็นสวคุณก็ต้องทำตัวเป็นกลางใช่หรือไม่เมื่อถึงวันโหวตคุณไม่อยากจะโหวตก็ไม่ไม่ก็ไม่ต้องโหวตจบแต่การที่คุณออกมาพูดออกมาให้ข่าวออกมานำเสนอข่าวออกมามันคือการชี้นำหรือเปล่า มันเป็นการชี้นำให้คนแตกแยกหรือเปล่าเพราะคุณอยู่ในฐานะของสวถ้าวันนี้นะครับผมบอกเลยครับว่าคุณไม่ออกมาพูดอะไรเลยถึงเวลาปุ๊บคุณก็ไม่คุณไม่โหวตให้คุณพิธาก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยครับเพราะมันเป็นสิทธิของคุณตามรัฐธรรมนูญแต่การที่คุณออกมาให้ข่าวแบบนั้นแบบนี้ให้ข่าวอย่างนั้นอย่างนี้แน่นอนครับว่าเมื่อคุณออกมาให้ข่าวอย่างนั้นอย่างนี้ประชาชนอย่างผมก็มีสิทธิ์ที่จะโต้กลับไปหาคุณเหมือนกันว่าสิ่งที่คุณทำความรู้สึกของประชาชนอย่างผมรู้สึกยังไง และผมก็บอกตรงๆเลยว่าสิ่งที่คุณออกมาให้ข่าวสิ่งที่คุณออกมาพูดสวบางคนและบางกลุ่มย้ำนะครับว่าสวบางคนและบางกลุ่มนะครับที่ออกมาให้ข่าวเป็นพวกที่ไร้สมองตรรกะไม่มีนะครับเป็นพวกที่ไม่ได้นำความเจริญมาให้ประเทศเป็นพวกที่ถ่วงความเจริญนะครับเป็นพวกที่มีความคิดนะครับจะเอาแต่เผด็จการมีแต่ความคิดเป็นเหมือนกับสุนัขรับใช้เท่านั้น ครับเป็นแค่สุนัขรับใช้หาข้ออ้างสารพัดทั้งทั้งที่จริงๆแล้วถ้าเกิดคุณเป็นสวแล้วคุณมีความรู้มีความสามารถคุณเชี่ยวชาญเพราะสวเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือหน้าที่ของสวคือกลั่นกรองเรื่องของกฎหมายในเมื่อกลั่นกรองเรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูญก็บอกเอาไว้แล้วว่านะครับไม่ว่าใครก็แล้วแต่จะโดนนะครับเป็นผู้กล่าวหาเป็นผู้ต้องหาเป็นจำเลยหรือเป็นใครก็แล้วแต่ตราบใดที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินว่ากระทำความผิดให้ถือว่าผู้นั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ เป็นผู้บริสุทธิ์ จะปฏิบัติเหมือนกับผู้นั้นเป็นผู้กระทำความผิดมิได้นะครับต้องปฏิบัติเหมือนกับผู้นั้นนะครับยังไม่ได้กระทำความผิดใดๆแต่วันนี้คุณกับกำลังเอาข้ออ้างต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งทั้งที่ยังไม่เป็นคดีความเลยศาลยังไม่ตัดสินยังไม่ได้วินิจฉัยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไม่มีการดำเนินคดีเข้าสู่ขบวนการของกฎหมายด้วยซ้ำแต่คุณกำลังเอาเรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างที่จะไม่โหวตเลือกนายกที่ประชาชนนะครับเป็นคนเลือกมาวันนี้คุณลองคิดดูนะครับว่ากกตใช้งบเกือบ หกพัน ล้านบาท เกือบ หกพัน ล้านบาทในการจัดการเลือกตั้งในการจัดการเลือกตั้งหลังจากนั้นให้คนนะครับประมาณเกือบสี่สิบล้านคนออกมาทำการเลือกตั้งหลังจากเลือกตั้งแล้วก็ได้พรรคที่เป็นอันดับหนึ่งพร้อมแคนดิเดตนายกแล้วก็พรรคอันดับหนึ่งก็ไปรวบรวมนะครับเสียงข้างมากได้ทั้งหมดสามร้อยสิบสองเสียงถ้าคิดเป็นจริงๆเลยคือประมาณยี่สิบห้าล้านเสียงนะครับที่รวมกันอยู่ฝั่งนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ออกมาเลือกตั้งทั้งหมด นี่คือสิ่งที่ประชาชนเลือกมาแล้วแต่วันนี้คุณเป็นสวคุณเอาเรื่องนั้นมาอ้างเรื่องนี้มาอ้างเรื่องนู้นมาอ้างทั้งทั้งที่เขายังไม่กระทำความผิดกฎหมายใดๆแต่คุณเอามาอ้างเพื่อจะไม่โหวตให้เขาเป็นนายกผมถามหน่อยนะครับว่าอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องนะครับอันนี้คือสิ่งที่สวสมควรจะทำนะครับ สิ่งที่สวสมควรจะทำตอนนี้ก็คือว่าคุณจะต้องเคารพนะครับประชาธิปไตยของประชาชนไม่ใช่วันนี้คุณมาทำตัวขัดขวางประชาธิปไตยของประชาชน นะครับแล้วจะไม่ให้พวกผมเนี่ยนะครับหรือประชาชนอย่างผมเนี่ยคิดว่าคุณเนี่ยวันนี้ที่ออกมาขัดขวางเนี่ยก็เพื่อนะครับเจ้านายของคุณหรือเปล่า เพื่อเผด็จการหรือเปล่าเพื่อระบอบเผด็จการที่คุณดูแลรักษาหรือเปล่าหรือพวกระบอบเผด็จการที่คุณมาจากระบอบเผด็จการหรือเปล่าคุณมาจากระบอบเผด็จการคุณมาจากรัฐประหารนะครับคุณโดนแต่งตั้งเข้ามานะครับและคุณก็ยังมารับใช้มาขัดฝางนะครับประชาธิปไตยของประชาชนแบบนี้มันใช่เหรอครับ ในเมื่อสิ่งที่คุณทำประชาชนอย่างผมก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์คุณได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมบอกเลยย้ำนะครับว่าสวที่ออกมาให้สัมภาษณ์ตอนนี้ ครับคือสวที่ไร้ค่าไร้เกียรติและไร้ศักดิ์ศรีสวพวกนี้นะครับไม่มีค่าอะไรเลยสวพวกนี้นะครับมีค่าน้อยฝ่าสุนัขขี้เรื้อนหนึ่งตัว นะครับไม่มีค่าอะไรครับสุนัขยังดีฝ่าสวพวกนี้ และก็บอกเลยครับว่าประชาชนอย่างผมมีความรู้สึกว่าเงินเดือนที่จ่ายให้กับสวพวกนี้ นะครับไม่ได้คุ้มค่าเงินเดือนเลยเพราะสวพวกนี้ไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับประชาชนอย่างผมได้เห็นเลย นี่คือสิ่งที่ประชาชนอย่างผมมีความรู้สึกกับสวกลุ่มนี้และสวเหล่านี้ย้ำนะครับว่าสวทั้งหมดมีสองร้อยห้าสิบคนแต่สวที่ดีมีวุฒิภาวะมีคุณวุฒิมีวัยวุฒิมีเพียบพร้อมในการเป็นสวมีอยู่เยอะแต่เพียงแค่สวบางคนบางกลุ่ม ที่มีนิสัยและสันดานเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมในฐานะประชาชนคนหนึ่ง ก็ขอนะครับออกมานะครับแสดงเจตจำนงของประชาชน ว่าสวพวกนี้ความรู้สึกของเราของประชาชนคนหนึ่งเป็นอย่างไง ไม่ได้เป็นการกดดันสว ไม่ได้เป็นการกดดันสวใดๆทั้งสิ้นแต่เพียงแค่สะท้อนนะครับเจตจำนงของประชาชนหรือความรู้สึกของของตัวเองออกมาว่าสวที่ออกมาแบบนี้เราคิดยังไงกับพวกเขามีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้ามีอะไรเคลื่อนไหวอัปเดตให้ฟังครับ